ครับ สวัสดีครับ มาพามาเบิ่งอันนี้ เนี่ยบ่าวโหลนพามาเบิ่งภูชะลูครับ ภูลูภูลู หรือว่าภูชะลูเฮ้ย บ่แม่นครับ ภูลูภูลูครับ มันเป็นฮู้บ้านเฮานะครับบ้านเฮาเอิ้นว่าเป็นฮู้ ใบใหญ่ๆครับนี่ ขนาดมือผมเนี่ยครับเนี่ยครับ นี่ นี่เบิ่งมือผม อันนี้นี่ใบไม้ก็ได้ครับ อันนี้ผมปลูกก็ก็เสาไว้ผมปลูกเองครับ ไงบ่ครับ พาชมครับ ตักใหญ่บ่ใหญ่ครับ ใหญ่บ่ครับเนี่ย แต่ก็มีหนอนกินน้ำแน่นะครับหนอน <laughs> แหว่งหน้าแหว่งหลังคนย่างชนน้ำครับ ใบใหญ่บ่ครับ ใบใหญ่ๆ ตอนแรกก็ปลูกต้นซ้ำเนี่ยครับ ไปหาซื้อเลยตามตลาดครับเนี่ย ใบผสมฝ่ามือเลยครับเนี่ยแรกๆปลูกปลูกซ้ำเนี่ยครับ นี่ ยังครับ บริษัทฝ่ามือเลยครับพูรู จากต้นต้นน้อยๆอย่างสีเพิ่นขายต้นละสี่สิบหรือห้าสิบบาทในกระถาง แต่นี่ของผมมีอยู่ที่บ้านครับ บ่ได้เฮ็ดหยัง พามาชมเบิ่งซื่อครับ มันอาจสิมีผู้ด่าง กับต้น หยังก็เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเพิ่นต้นหยังวะเนี่ยวะ ลืมชื่อซำเบิ่งมาอยู่บังหันครับ นำ ผู้ด่างผู้เขียวผู้บ่เขียว อันนี้เดี๋ยวผมก็เด็ดทิ่มเลย บ่อยากได้ครับมัน มันสีเขียวมันบ่งามต้องเป็นผู้นี่ ผู้ลายหินอ่อน นี่ ที่ผมเน้นคือกอนี่ก็นี่ครับ ไงบ่ครับ ผู้รูใบใหญ่ๆ นี่ครับดาวโหลนพาวเบิ่งนี่นะครับ พอได้อ่างหมูน้ำแน่อยู่ครับ ผู้รู เดี๋ยวพาเบิ่งอีกเสาหนึ่งครับ อันนี้เสาอยู่บ้านพักครับ นี่ครับอีกเสาหนึ่ง นี่ลังขยะลังขยะไม่ได้ไว้ไว้ย่ำนะครับขออนุญาตขออนุญาต อันเดียวกันเนี่ยครับเดียวกัน นี่ นี่มันจะใบใหญ่ละ มันจะใบใหญ่พลูรู ต้นน้อยๆเป็นชิ้นแล้วครับ อันนี้มันแปลงร่างอะ ภาษาต้นไม้เดี๋ยวนี้คือมันแปลงร่าง การมันเป็นสำเนียงมือหรือเปล่าครับ ใบคุณรู้ใบ ใบบักไง นี่ครับ ใบโตๆนี่ครับ ต้นเดียวกันครับต้นเดียวกัน ต้นเดียวกันก็จะสีนะครับ ไปซื้อมาลอยครับต้นต้น ต้นละสี่สิบหรือห้าสิบบาทผมไม่แน่ใจไปทำต้นลอยนะครับ เห็นมันขายอยู่ ถึกๆเขาปลูกให้งามๆก็ได้ แต่มันบ่เป็นไม้ด่างของเพิ่นครับ ของเขาใบเขียว ไม่ตามกระแส ราคาถูกครับ ถ้าบ่มีปัญญาไปซื้อต้นละหมื่นสองหมื่นของเพิ่นหรือต้นละหลายแสนของเพิ่นใบละเป็นแสน ใบละเป็นพันก็ตามใจละราคาหลักร้อย เฮาเล่นหลักสิบพอครับ <laughs> เหรียญงามเหมือนกันกับเพิ่นครับ หลักสิบพอเฮา สี่สิบห้าสิบบาทพอเฮาซื้อได้ เฮาบ่เดือดร้อนเดือดร้อนเงินในกระเป๋าเฮา เฮาก็ปลูกเอานี่ครับ มื้อนี้ก็ฝากส่ำนี้นะครับพามาชมภูพลูรู ไม้ตามกระแส อีกชนิดหนึ่ง ช่วงนี้เพิ่นเล่นไม้ใบครับ เนี่ย เนี่ยฝากฝากกดติดตามฝาก ไลค์ฝาก ทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆครับ มื้อนี้ก็พาเบิ่งพามาชมพลูรู ใบใหญ่ๆส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ